บ้างค่ะมีบ้างหลังเวทีพูดถึง support กัน support ที่แอนชอบคือแบบ คนที่ไม่เข้ารอบด้วยกันเนาะเวลาเราเดินออกเราแบบ support กันมาก
บางประเทศก็
มาก
break down เลยเนาะหมายถึงว่าแบบ
บางประเทศก็ break down เลยแอนก็ยอมว่าก็ร้องไห้นะ
มันก็มาแข่งขันขนาดนี้เราก็ effort เต็มที่อะเนาะ
อืม
ต้องมีบ้าง สนิทกับนางงาม ประเทศไหนนอกจากลาว
อืม South Africa คุยกันบ่อย The Bahamas สองคนนี้ Turkey Turkey ก็คุยกันเยอะ เอ่อ ญี่ปุ่น จีนเพราะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ออสเตรเลียก็เริ่มมาสนิทตอนท้ายๆอะค่ะ